สวัสดีบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมก็เป็นเวลาที่ ห่างหายไปนานนะครับ กับกิจกรรมพาน้องหมาไปเดินเล่นนะครับ ก็จะพาไปที่วัดป่านะครับ อยู่ในซอยในบ้านนี่แหละนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็พร้อมแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่มีเวลาพาน้องไปนานเลยนะครับ วันนี้ไปเที่ยววัดป่ากันครับกับเด็กๆนะครับนะฮะนะครับ นี่เลยนะฮะไข่ตุ๋นนะฮะ ไข่น้อยนะฮะ แล้วก็พี่หมีนะครับ พี่หมีนะฮะ อ่ะก็ ไปเที่ยวกัน โอ้ไปแล้วครับ อู้หูอู้หู พ่อแม่ลูกนะครับ สามหน่อ ไข่หมีกับไข่นุ้ยนี่มีลูกทั้งหมดห้าตัวนะครับ แต่ตอนนี้ เหลือไว้ตัวเดียวนะครับ ก็คือไอตัวแพนด้านะครับ คือไข่ตุ๋นนะครับ ก็พ่อรับเลี้ยงนะครับนะ นะ ตอนนี้เราก็เดินครับ วิ่งไม่ไหวครับ เพราะว่าห่างหายการออกกำลังกายไปนานมากนะครับ ก็เดินเอานะครับ เน้นการเดินเอา เดี๋ยวสัก กะว่าแบบว่า คล่องตัวขึ้นสักหน่อยนึงนะครับ ค่อย จ็อกกิ้งนะครับ อันนี้ก็ใส่รองเท้าแตะมานะครับ เสื้อก็เป็นเสื้อใส่เล่นนะครับ ถ้าจะมาออกกำลังกายก็จะใส่เป็นเสื้อกีฬานะครับ ช่วงเทศกาล สงกรานต์ใกล้เข้ามาแล้วนะ วู้วิ่ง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  Let's go let's go บรรยากาศวัดป่าครับ ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ระหว่างทางไปวัดป่า ประมาณสี่ร้อยเมตรนะ ไข่นุ้ยตื่นนะเห็นคน และนี่ก็คือสภาพหลังจากที่ ไปเล่น นามานะครับ วิ่งลงทุ่งนานะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ อีกสองตัวกลัวนะครับ มีรถสวนมาวิ่งเข้าบ้านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเดินกลับนะครับผม เข้าบ้าน เดินรอบหนึ่งก็เริ่มเหงื่อออกแล้วนะครับ ปกติ สมัย ก่อนนะครับน่าจะประมาณ สองสามปีที่แล้วนะก็จะวิ่งนะออกกำลังกาย ช่วงที่อยู่ ไม่รู้ใครเหนื่อยกว่ากันนะหอบแฮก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  ไปละ เจ้าไข่พ่อกับแม่วิ่งหนีไปแล้ว กลัวคนนะครับ โอเคเราใกล้ถึงบ้านแล้วนะฮะ ขอบคุณครับ